ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะ ตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ เป็นการวิเคราะห์นะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ วันจันทร์ที่ 8 เมษายน 67 นะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่ ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ สูตรที่ลุงตั่นวางเนาะก็เข้า ก็มา1คู่เนาะมาเข้านอย VIP นะครับเข้าบนนะครับ28เนาะแล้วก็ ตัวเลขที่ มีในตารางนะแต่ลุงไม่ดึงมาวางเนาะก็ มาเข้าอยู่ คู่หนึ่งนะครับก็คือไปเข้านอยพิเศษเนาะ87นะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยเนี่ยยังเข้ามาต่อเนื่องตลอดเลยนะครับไม่เคยหลุดนะครับ รอบนี้ก็มา8เนาะลุงให้7กับ8เนาะ8มานะครับมาเข้าหลักร้อย นอยพิเศษนะครับ ซึ่งหลายท่านเนาะ อาจจะวิเคราะห์ เพิ่มเติมนะครับจากที่ลุงได้ วิเคราะห์ไปแล้วเนาะก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยกันละกันนะครับ ส่วนงวดวันที่ 8 เมษายนนี้เนาะงวดวันจันทร์นะครับ ลักษณะของสูตร หรือว่ากลุ่มตัวเลขจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 8 เมษายน 67 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ช่องที่ 1 ก็คือ ช่องที่ 1 ได้ 1 เนาะ ช่องที่ 2 ได้ 6 ช่องที่ 3 ได้ 9 เนาะแล้วก็ช่องที่ 4 ได้ 0 นะครับก็ได้ ผลลัพธ์มาเนาะจากนั้นก็เอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1เนาะเพื่อจะลงในตารางซ้ายขวานะครับ1เนาะ1แล้วก็2ตรงนี้ก็เป็น0 6 6แล้วก็7ฝั่งนี้เป็น5เนาะ9 9ก็เป็น10ฝั่งนี้เป็น8แล้วก็0 0ก็เป็น1เนาะฝั่งนี้ก็เป็น9นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับกลุ่ม ตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่ง งวดประจำวันที่8เมษายน67นะครับลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่น0เนาะเด่น0รอง5นะครับ พี่น้อง FC เนาะชอบ 0รูด0ชอบ5รูด5นะครับ ต่อไปก็จะมา วางชุด2ตัวนะครับลุงตั่นจะ เอากลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะมาจับคู่แล้วก็วางเป็นชุด2ตัวนะครับ ซึ่งจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไป นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ05เนาะ06 25 61 70แถวต่อมาก็คือ80 81 85 90 95เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดเนาะ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางนะครับเป็นตัวเทียบเนาะ คู่ที่1เนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่1ที่2เนาะ คู่ซ้ายนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่1ที่2เหมือนกันนะครับ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือ06 ต่อมาก็เป็นแถวที่2ที่3เนาะคู่ขวาเนาะ ตัวนี้นะครับ คู่ขวา70นะครับ ต่อไปก็เป็น แถวที่ 3ที่4เนาะ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ80แล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็เป็นแถวที่2ที่3เนาะ ตรงกลางเยื้องไปซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ95นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง5คู่จาก10คู่นะครับตัวที่วงให้หรือเน้นให้นะครับก็คือตัวที่ มามากกว่า1ครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมา แต่ทุกตัวที่ลุงวางนะครับมา1ครั้งนะครับ ทีนี้ก็มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวเนาะก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณี ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหนเนาะก็นำไปวางเป็นหลักร้อยได้นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะก็ ลุงตันให้7กับ8เนาะก็ มา8นะครับมาเข้าน้อยพิเศษเนาะ งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะให้2ตัวเหมือนเดิมโดยลุงจะให้อยู่ที่5เนาะ5กับ8นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์ในตารางและก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ ผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ในแต่ละแถวนี้ก็จะ แตกต่างกันเนาะ ซึ่ง การวาง ตัวเลขเนาะหรือวางชุด2ตัวนี้ก็ อาจจะเป็นอีกงวดหนึ่งนะที่ลุง ไม่ได้วางเบิ้ลไว้นะครับ ซึ่งก็ การวางเนาะการวางชุด2ตัวนี้ก็จะวาง จะเทียบสถิติก่อนค่อยเอามาวางนะครับว่า ตัวเลข ตำแหน่งไหนมาบ่อยนะครับก็ดึงตัวนั้นมาวางเนาะ ซึ่งถ้ากรณีผลลัพธ์มาในลักษณะนี้เนาะก็จะ ไม่มีตัวเลขที่ใกล้เคียงหรือว่าตัวเลขที่ซ้ำกันนะครับ ก็เลย วางเบิ้ลไม่ได้นะครับ ก็ ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ